สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับเจ้าตัว water jar นะครับ จากการใช้จริงมาแล้วนะได้สัก2-3 เดือนละวันนี้ได้มาพอสมควรแล้ว ก็มีปัญหา อยู่บ้างนะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับของการใช้เจ้า water jar ตัวนี้นะครับ หรือถังเรียกภาษาไทยก็คือถังเก็บน้ำนะครับ ถังกดน้ำนะครับ ตู้กดน้ำนะครับ ก็มาดูรีวิวกันเลย สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว water jar นะครับ หรือตู้กดน้ำนะครับ ตัวยี่ห้อ stanley นะครับผม ตามสเปคนะครับ ของเจ้าตัว กระติกน้ำตัวนี้นะครับ กระติกกดน้ำเนี่ย ก็ จะเขียนไว้อยู่ตรงนี้นะครับ 13 ชั่วโมงนะครับ สำหรับ น้ำเย็นนะครับ อยู่ที่ 13 ชั่วโมงสำหรับน้ำแข็งนะครับ อยู่ที่ 2 วัน ทีนี้ใช้จริงแล้วจากที่ผมใช้จริงมาเนี่ยอาจจะอยู่ได้ 3 วัน น้ำแข็งเนี่ย เติมเต็มถังนะครับ แล้วก็ใส่น้ำที่ครึ่งหนึ่งพอ เราค่อยมาเติมเอานะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณเนี้ย2 วันถึง 3 วัน วันที่ 3 เนี่ยก็จะแทบหมดแล้วผม
เคล็ดลับในการใช้งานนะครับ
ถามว่าการใช้งานจริงถึงไหมครับ 2 วันนะครับ ใช้ถึงนะครับ วันที่ 3 เนี่ยก็จะเป็นน้ำเย็นละ ก็โอเค ก็คือเติมให้เต็มแก้ว เคล็ดลับการใช้
เติมให้เต็มถัง
เคล็ดลับการใช้มัน
แล้วก็ใส่น้ำแข็ง
ก็เติมน้ำแข็งนะครับ ให้เต็ม เติมน้ำแค่ครึ่งหนึ่งพอ อย่าเติมเต็ม เพราะว่าจะละลายเร็ว
ข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับ ข้อดีนะครับ ก็จะ เก็บน้ำนะครับ ใช้พกพาสะดวกนะครับ นี่ครับกดน้ำได้เลย การใช้งานนะครับ จะมีจุกเขียวๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เปิดมันขึ้นมา เพื่อให้อากาศเข้าไปแทนที่น้ำได้ และเราค่อยมากดน้ำนะครับ การกดน้ำนะครับ ก็ดื่มได้ สดชื่น สำหรับเจ้ากระติกน้ำตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น double wall นะครับ ก็ เก็บความเย็นได้ดี ใช้งานสมบุกสมบันนะครับ แข็งแรง หิ้วไปไหนได้นะครับ ทีนี้พูดถึงข้อดีไปแล้ว เรามาดู การใช้งานบ้าง แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูข้อเสียกันตอนหลังนะครับ การใช้งานนะครับ ก็อย่างที่ผมทำให้ดูเลย ก็คือกดตรงนี้นะครับ เปิดตรงจุกนี้ก่อน ก็จะเป็นจุดเขียวๆตรงนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ สามารถเปิดปิดเพื่อระบายอากาศนะครับ เป็นรูเดนอากาศ ก็เขาเขียนว่าเป็นเว้นนะครับ เว้นเป็นเว้นอากาศนะครับ เป็นรูระบาย สำหรับราคานะครับ2,750 บาทนะครับผม สำหรับราคาเจ้าตัวนี้ ก็ได้มาใช้ได้สัก3 เดือนแล้วไว้ออกหน้างานนะครับ ให้ เวลาทำงานนะครับ ก็เอาไปตั้งมีน้ำกิน ก็จุดประสงค์หลักนะครับ แล้วก็แคมป์เป็นจุดประสงค์รอง ทีนี้การใช้งานแล้วนะครับ มาดูข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียที่ผมเจอนะครับ ก็จะมีเรื่องการกดน้ำเนี่ยแหละ มันหยุดไม่ค่อย เนี่ยพอกดปิดปั๊บมันปิดไม่ค่อยสนิทนะ มันจะหยดต่ออีกแค่ 4-5 หยด แล้วก็การ condense บริเวณ รอบๆของเจ้าตัวตรงเนี้ย ตัววาล์วน้ำเนี่ยมีการ condense เป็นหยดน้ำเนี่ย เยอะนะครับ เยอะ เวลาวางไว้บนไม้นะครับ หรือเฟอร์นิเจอร์นะครับ บนโต๊ะนะครับ แล้วตอนเช้ามาก็จะเห็นเป็นแอ่งน้ำนิดนึง ก็ต้องระวังในจุดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดไม้มันพองได้อะไรได้ ก็อาจจะเสียหายได้ แต่สำหรับการใช้หน้างานครับ ไม่มีข้อติอะไร อันนี้สำหรับการใช้งานในบ้าน ก็จะมีเรื่องการ condense ของเจ้าตัวนี้ นี่ครับ สำหรับฝานะครับ ก็จะเป็นซีลยางอยู่นี้ครับขาวๆซีลยางเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตอนแรกนะที่ซื้อมาเนี่ยตรงเนี้ย จะเข้ากับร่องมันพอดีนะครับตรงนี้ แต่ตรงเนี้ยจะไม่ค่อยหนีบกับร่องนะครับ จะเป็นแค่โค้งๆเฉยๆไม่แน่ใจว่าดูออกไหมตรงเนี้ยเห็นไหม ไม่รู้ว่ามันเป็นมาตั้งแต่แรกแล้วหรือว่าเพิ่งเพราะพอดีผมเพิ่งเห็น ก็จะเป็นตำหนิตรงนี้นิดนึงแต่ไม่มีผลอะไรกับการซีลน้ำอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียส แต่ถ้าใครได้มาก็ถ่ายรูปให้ผมดูหน่อยข้องใจ มันจะไปซีลกับตัวขอบเนี่ยนะครับขอบ ตรงเนี่ยบ่ากระติก เจ้าตัวซีลซิลิโคนตัวเนี้ย ทำให้แวกอากาศนะครับกันอากาศ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ สองจุดแล้วเนาะเรื่องการ condense นะครับเรื่องการ น้ำนะครับที่ปิดไม่ทันใจนะครับ ถ้าใครอยากปิดทันใจนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนบอลวาล์ว ทีนี้เป็นอีกจุดหนึ่ง ต้องเทน้ำออกก่อนนะครับเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวเราจะมาถอดตัววาล์วนี่ให้ดูกันนะ ก็จะเป็นข้อเสียอีกจุดหนึ่งนิดนึงอาจจะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่เป็นจุดที่ควรต้องระวังไม่ใช่ข้อเสียอะไรหรอก คือผมเคยมีประสบการณ์อยู่ว่าเจ้ากระติกน้ำเนี่ย มันรั่วออก ตรงตะเข็บนี้ รอยต่อพลาสติก ทีนี้ผมก็เลยหาสาเหตุนะครับที่รั่วเนี่ยเพราะว่าเจ้าตัว อันนี้เพิ่งเทน้ำออก เห็นเขียวๆนี้ไหมครับ เขียวๆตรงวาล์วนะครับ มันสามารถหมุนได้ทีนี้เราเวลาเราเทน้ำแข็งไป น้ำแข็งมันกระแทกเจ้าตัวเนี้ยทำให้ เกิดการหลวมพอหลวมแล้วมันก็จะคลอนขยับได้เนี่ย พอมันขยับก็ทำให้น้ำรั่วนะครับ ก็ถูกต้องของมันแล้ว อันนี้ผมก็นั่งหาสาเหตุอยู่ที่มันหลุดได้ พอแกะออกมานะครับ ไอ้นี่ก็เป็นรูฉีดโฟมนะครับของทางเขานะครับที่ น่าจะนะครับเป็นรูฉีดโฟมเข้าไป อันนี้ก็เป็นวาล์วปกตินะครับ ก็หมุนเข้าไป ถ้าใครจะเปลี่ยนอะแดปเตอร์นะครับก็ ดูรูนี่ครับที่สำคัญ แล้วก็ตัวซีลนะครับที่ต้องมีซีลขาวๆเนี่ย ก็มีเท่านี้นะครับจุดข้อเสียนะครับที่ต้องระวังนะครับ ก็คือมันไม่ใช่ข้อเสียอะไรหรอกมันเป็นจุดที่ควรต้องระวัง เพราะว่าเวลาน้ำแข็งมันมี มันแข็งนะเนาะแล้วมันกระแทกเกลียว เกลียวก็มีสิทธิ์ที่จะ คลอนได้นะครับคลายได้คลาย นี่แน่นละ โอเค สำหรับ water jug stanley นะครับกี่ลิตรนะครับ ตัวนี้ 7.5 lites นะครับก็มีเท่านี้นะครับผม ก็ทำรีวิวให้ดูกันแล้วนะครับขอบคุณ ครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ